สวัสดีครับผม อาหารเย็นของผมวันนี้ครับผม วันนี้ผมมาทำแกงบุกใส่ปลาย่างครับผม นี่ครับปลาย่างครับผม ผมเพิ่งย่างเสร็จมาใหม่ครับผม ยังไม่ออกจากหีบเลยครับผม นี่ครับผม วันนี้จะมาทำแกงปลาย่างกันครับผม เอาบุกใส่หม้อให้สุกก่อนครับผม ผมถึงจะเอาปลาย่างใส่ครับผม และปรุงรสครับผม แล้วก็นี่คือพริกกับกระเทียมครับผม ใส่เยอะไม่ได้ครับพริกครับผม เดี๋ยวพ่อกับแม่กินไม่ได้ครับผม ใส่พริกสามลูกครับผม ตอนนี้ก็บุกก็สุกได้ที่แล้วครับผม แล้วก็เอาปลาย่างใส่ครับผม ใส่ลงไปครับผม แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าครับผม อันนี้น้ำปลาร้าทำเองครับผม แล้วก็ตามไปด้วยผงนัวกับเกลือครับผม เกลือกับผงนัวครับ ใส่ลงไปครับผม มันก็สุกได้ที่พอดีเลยครับผมแล้วพวกต้นหอมพวกผักแมงลักไม่มีผมก็เลยเอาผักใบเลื่อยใส่ครับผม แทนเลยครับผม นี่ก็เสร็จสิ้นครับผม และสุดท้ายครับผมสุดท้ายนี้ที่จะทำให้รสชาตินัวขึ้นอีกครับผมก็คือข้าวคั่วครับผมใส่นิดนึงครับผม ไม่ต้องใส่เยอะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ